เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นดวง 12 ราศีนะคะ รายเดือนประจำเดือนธันวาคม 2568 หรือ 2025 เรียกว่าโอ้แป๊บๆนี่คือสิ้นปีแล้วไวมากไวมากจริงๆนะคะเขาเรียกว่า เหมือนกิ่งฟ้าเหมือนเพิ่งทำนายแบบดวงต้นปีไปเองนั้นตอนนี้คือสิ้นปีแล้วอะค่ะ ฉะนั้นก็ถือว่า เป็นคลิปดวงรายเดือนสุดท้ายของปี 2568 เนอะก็อย่างเช่นเดิมนะคะ ถ้าท่านใดไม่อยากฟังตัวต้นคลิปสามารถกด skip ข้ามไปนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้ด้านล่างได้เลย หรือกดตรง time stamp ใต้ description ได้เลยนะคะ ก็อย่างเช่นเดิมนะคะ ก่อนที่จะเริ่มทำนายกิ่งฟ้าต้องมีการเกริ่นเป็นประจำเพื่อเตือนสติทุกท่านว่าอันนี้เป็นทำนายโดยภาพรวม general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ซึ่งมันอาจจะเป็นไปได้ว่าตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ขอให้ดูตรงนี้เป็นแนวทางเป็น guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะแล้วก็อย่างเช่นเดิม กิ่งฟ้าเป็นคนที่พูดเร็วโดยทุนเดิมนะคะ มาตลอด 10 ปีที่ทำ YouTube มานะคะ ไม่สามารถเปลี่ยนตัวตนตัวเองได้นะคะ เป็นตัวของตัวเองมาโดยตลอดนะคะ อย่างเช่นเดิมกิ่งฟ้าก็จะบอกเสมอว่าสามารถคลิกด้านขวาบนเป็นฟันเฟืองได้เลย ถ้าท่านใดที่อยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของกิ่งฟ้านะคะก็กดได้เลย มันจะเขียนว่า playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้า ถ้าคุณโอเคกับ normal speed หรือปกติแบบนี้ ความเร็วแบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นให้ฟังต่อเนื่องเพลินๆได้เลยนะคะ แต่ถ้าอยากปรับให้เร็วขึ้นช้าลงแล้วแต่ใจต้องการได้เลยก็กดในปุ่มนั้นที่กิ่งฟ้าเพิ่งบอกไปนะคะ โอเคค่ะ เพื่อไม่การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะ ประจำเดือนธันวาคม 2568 หรือ 2025 นะคะทำนายจากไพ่พิฆเนศไพ่ทาโรต์แล้วก็อาจจะเสริมด้วยไพ่ไทยเล็กน้อยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ราศีกุมภ์ Steadfastness Reflection The Sun The Empress The Wheel of Fortune Six of Swords Seven of Wands Four of Swords, Three of Wands, Six of Wands, Two of Wands, Two of Cups, Ten of Cups, and the last one ใบสุดท้ายนะคะจะเป็น King of Wands โอเค พลังงานราศีกุมเดี๋ยวขอเปิดไพ่หนึ่งใบเป็นใบพิเศษนะคะ โอเคขออนุญาตอ่านนะคะ Change is the key ingredients of opportunity and success นะคะ ในช่วงระยะเวลาเดือนนี้ เดือนธันวาคมนี้เนี่ยคุณอาจจะเจอการเปลี่ยนแปลงที่บางคนบอกว่ามีความกังวลเนี่ยไพ่ขึ้นโคมาเลย ความกังวลหรือว่าความวิตกจริตได้ แต่ไม่ต้องกลัวไพ่บอกว่าคุณจะได้เริ่มต้นในการเรียนรู้สิ่งใหม่ที่จะทำให้คุณกลายเป็นคนที่เลิศและเก่งและปังมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ อันนี้เสริมให้เลยนะคะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าช่วงนี้มันอาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่เราต้องไตร่ตรองเยอะคิดเยอะก็ได้ แต่บางคนอาจจะบอกว่าไม่ได้เชิงคิดเยอะ แต่เหมือนเขาเรียกว่าพยายามทำออกมาให้ดีที่สุด ให้มันแบบว่าผิดพลาดน้อยที่สุดก็เป็นได้มันเลยทำให้เรารู้สึกว่ามันต้องเป๊ะมันต้อง perfect หรือบางคนอาจจะเป็นประเภท perfectionist อยู่แล้ว คือต้องเป๊ะต้องดี แต่กิ่งฟ้าพูดเสมออย่าตึงจนเกินไปบางสิ่งบางอย่างต้องหย่อนลงมาบ้าง ผิดพลาดได้เล็กน้อยไม่ต้องห่วงนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าตึงจนกระทั่งเรากังวลหรือเครียดไปเองตั้งแต่ต้นนะคะ อันนี้คือกิ่งฟ้าเป็นกำลังใจให้คุณนะคะว่าเราต้องรู้จักการแบบว่าการตึงการหย่อนในแต่ละ moment ด้วยแล้วกันนะคะ แต่ไพ่อะไรมันเป็นการเตือนว่าช่วงนี้มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเดิมๆเก่าๆอาจจะกลับมาให้กับเรา เพราะพลังงานขึ้นการหมุนเวียน แต่มันอาจจะเป็นคำว่าเปลี่ยนแปลงไปสู่ทางใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม แต่ถ้ามองอีกมุมนึงบางคนอาจจะบอกว่ามันอาจจะมีสิ่งเดิมสิ่งเก่าที่เราต้องกลับมาปรับปรุงกลับมาแก้ไขมันอีกรอบนึงก็ได้นะคะ เหมือนประหนึ่งกลับมาบางคนอาจจะกลับไปทำงานลักษณะงานเดิมสายงานเดิมหรือโอกาสที่มันเคยหลุดลอยไปอาจจะกลับคืนมาก็เป็นได้สำหรับบางท่านนะคะแล้วไพ่ก็ขึ้นว่าช่วงนี้คุณมีความสามารถมีความเก่ง หรือว่าได้รับการชื่นชมในเรื่องศักยภาพและความสามารถมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แต่ข้อดีก็คือช่วงนี้อะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันไม่ใช่ หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เหมาะสมกับเรา มันกำลังจะหลุดพ้นออกไปนะคะ เหมือนกำลังที่จะแบบไปเจอสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมจริงๆนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ความรุ่งเรือง เอาจริงกิ่งฟ้าไม่อยากพูดให้คุณหลงระเริงนะ กิ่งฟ้าบอกเสมอยามขึ้นอย่าหลงระเริงยามลงอย่าท้อ ถ้ากิ่งฟ้าพูดคำนี้แปลว่าดวงชะตาของคุณช่วงนี้กำลังดีขึ้น กำลัง up level ขึ้นนะคะ หรือว่าอาจจะเจอความรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ แต่ทุกอย่างต้องใช้เวลา มันเหมือนกับว่าเราอยากจะประสบความสำเร็จอะเราเพิ่งเรียนรู้วันนี้เราจะเอาประสบความสำเร็จวันพรุ่งนี้อะมันอาจจะเป็นไปไม่ได้สำหรับบางสิ่งบางอย่าง มันอาจจะแปลว่าต้องใช้ระยะเวลาในการเรียนรู้หลักสัปดาห์หลักเดือนหลักปีไม่ว่ากัน แต่อย่างน้อยอะคุณเองอ่ะกำลังเจอเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิตมากยิ่งขึ้น แต่ช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงการลองผิดลองถูกการปรับปรุงการปรับเปลี่ยนอ่ะไปเรื่อยๆค่ะไม่ต้องห่วงเพราะสุดท้ายเป้าหมายและปลายทางของคุณเป็นคำว่าสำเร็จแน่นอน ดีแน่นอนนะคะเนี่ยด้วยความเก่งของคุณคุณไม่ต้องห่วงเลย ด้วยความเก่งความสามารถถ้าเราตั้งใจลงมือทำขนาดนี้ยังไงก็ตามแต่ไม่พ้นความสำเร็จแน่นอนนะคะ กิ่งฟ้าพูดความว่าสำเร็จหลายรอบมากเพราะว่าไพ่ขึ้นเช่นนั้นจริงๆนะคะแล้วก็บางท่านเนี่ย ช่วงนี้กิ่งฟ้าขอเตือนละกัน เรื่องอารมณ์เรื่องความคิด บางทีบางครั้งบางคนอาจจะบอกว่าช่วงนี้ปากไวเกินไป หรือว่าคิดยังไงพูดอย่างนั้นเกินไปนะคะ ถ้ามันเป็นความที่ตรงไปตรงมาด้วยมีเหตุผลมีหลักการหรือใช้น้ำเสียงหรือหลักจิตวิทยาในการพูดทำให้มัน soft ลงอะกิ่งฟ้ามองว่าโอเค แต่ถ้าเราพูดตรงพูดแรงปัญหาเกิดแน่นอน และจะทำให้เรามีปัญหากับผู้คนมากมาย แล้วเหมือนแบบเปรียบเปยนะบางทีการที่อยู่ทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อน หรืออยู่ในสังคมหรือกับผู้คนนะบางสิ่งบางอย่าง มันอาจจะต้องมีการใช้หลักการในการพูดนิดนึงละกัน หรือเขาเรียกว่าคิดก่อนพูด จะได้เกิดปัญหาน้อยที่สุดนะคะอันนี้เป็นคำเตือนเลยนะ และอีกหนึ่งอย่างช่วงนี้ใครที่อาจจะแบบ มีการเกี่ยวโคกับพวกอสังหามรดกนะคะหรืออะไรที่มันเป็นเหมือนเงินก้อนใหญ่ๆอะค่ะถ้ามันมีการแบ่งอะไรเงี้ยช่วงนี้มันเหมือนกับว่าบางคนอาจจะบอกการแบ่งอะไรบางอย่างเหมือนประหนึ่งแบ่งสมบัติ หรือว่ากำลังแบ่งส่วนในเรื่องของธุรกิจหรือผลประโยชน์ต่างๆ ดูให้รอบคอบดูให้ดีละกัน เอกสารสัญญาคำพูดคำเจรจาการสื่อสารทุกชนิดระวังให้มากเท่านั้นเองนะคะถ้าเรามาระวังเรารอบคอบเราคิดก่อนพูดปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นน้อยมากๆฉะนั้นเราดูดวงเพื่ออะไรคะเป็นมนุษย์เหนือดวงไม่ใช่ไปตามดวงนะคะ แต่ช่วงนี้หนึ่งอย่างจะบอกว่าคุณเองอาจจะเจอแบบ คือคนที่เป็นกัลยาณมิตรอะหรือบางคนอาจจะบอกว่าช่วงนี้มีคนคอย support เราดีอาจจะเป็นครอบครัวคนรักหรือแม้กระทั่งเพื่อนฝูงหรือว่าอาจจะเจอทีมงานทีมเวิร์กที่ค่อนข้าง support เราดีมากๆนะคะเพราะไพ่ขึ้นทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนจริงๆดีมากๆแต่กิ่งฟ้าแค่เตือนในเรื่องคำพูดเท่านั้นเองเล็กน้อยนะคะ บางคนอาจจะต้องทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างในช่วงนี้เยอะเหมือนกันนะคะแต่เงินเข้ามาดีค่ะ เรามาดูเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง Ten of Pentacles Page of Wands The Death เป็นการจบลงจากบางสิ่งบางอย่างจริงๆแล้วก็เริ่มต้นสิ่งใหม่ ต้องบอกแบบนี้นะถ้าในกรณีบางคนจะเริ่มงานที่ใหม่เนี่ยงานจะคล้ายๆลักษณะงานเดิมสมมุติว่าเราบอกว่าเรากำลังโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปบริษัทอื่นแต่ความสามารถของเราไม่สามารถทิ้งความสามารถเดิมได้อย่างเช่นสมมุติว่าเราเองสมมุติเก่งในเรื่องของ เป็นสมมติการโรงแรมอย่างเงี้ยแล้วเราเก่งในคำว่า food and beverages คือแบบ เรื่องของกินของบริโภคหรือเกี่ยวกับแบบ ร้านอาหารอะไรเงี้ย food and beverage เนาะ เราไปทำงานที่ใหม่เราก็ต้องทำงานลักษณะงานเดิมแต่แค่เปลี่ยนบริษัทเปลี่ยนสถานที่ทำงานเปลี่ยนคนที่ทำงานด้วยแค่นั้นเองอาจจะเป็นลักษณะนี้มีโอกาสค่ะนะคะแต่มันเหมือนทิ้งตัวตนตัวเองไม่ได้หรือถ้าบางคนบอกจะออกมาทำธุรกิจของตัวเองอะแต่มันเกี่ยวโคกับพรสวรรค์หรือประสบการณ์ที่เรามีเราเอามาปรับมาเป็นธุรกิจของตัวเองได้เลยนะคะสามารถทำได้แต่ถ้าเราบอกว่าจะเริ่มต้นอะไรใหม่ที่แบบเราไม่ได้คุ้นเคยแต่เราชอบอันนี้โอเคพอได้นะแต่ถ้าเราบอกว่าเราไม่ได้เก่งไม่ได้คุ้นเคยแค่ทำตามกระแสกิ่งฟ้ามองว่ามันไม่ work เราต้องมีความชอบมีความสามารถอาจจะมีประสบการณ์มาด้วยหนึ่งส่วนประกอบกันด้วยละกันนะคะแต่ไพ่มันขึ้นว่าเป็นการจบลงจากโปรเจกต์เดิมทำโปรเจกต์ใหม่ก็ได้หรือบางท่านอาจจะบอกว่าช่วงนี้ถ้าเราอยู่บริษัทข้ามชาติหรือมันมีเหตุที่เราเองจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศหรือต้องติดต่อประสานงานแบบ overseas แบบหรือว่าทำงานพวก import export หรืออะไรที่มันต้องเกี่ยวโคกับชาวต่างชาติคนต่างที่ต่างถิ่นต่างๆช่วงนี้ดีนะคะค่อนข้างราบรื่นราบเรียบดีและถ้าคุณทำงานอาชีพเฉพาะทางหรือเป็นอาชีพที่แบบว่า เรียกว่าต้องใช้ฝีมือความสามารถของตัวเองโดยเฉพาะอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็ค่อนข้างดีนะคะหรือทำงานจริงๆอย่างที่กิ่งฟ้าบอกทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนหรือช่วงนี้ต้องทำงานโคกับผู้คนเยอะมันเลยมีคำเตือนออกมาว่าให้คิดก่อนพูดนะจะได้เกิดปัญหาน้อยที่สุดแต่ช่วงนี้มันต้องทำงานกับผู้คนเยอะหรือมันมีเหตุที่เราจะต้องไปร่วมงานกับหลากหลายฝ่ายเยอะขึ้นกว่าเดิมหรือต้องพบปะผู้คนเยอะขึ้นกว่าเดิมนะคะแต่หลักๆอ่ะกิ่งฟ้ามองว่าโดยรวมการงานของคุณขึ้นโอเคนะคะแต่มันอาจจะมีบททดสอบเข้ามาบางส่วนหรือมันทำให้เรามีประสบการณ์มากขึ้นอย่ามองเป็นแง่ร้ายค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของเราไม่ว่าเป็นสิ่งดีหรือไม่ดี ความยุ่งเหยิงบ้างความราบรื่นราบเรียบบ้างแต่สุดท้ายแล้วมันคือประสบการณ์ที่มันจะสอนเราทำให้เราแกร่งขึ้นไปในอนาคตนะคะไพ่ก็เลยขึ้นเป็นลักษณะของคำว่าบางทีกังวลบ้างเครียดบ้างแต่สุดท้ายผ่านได้ไหมผ่านได้เนี่ยมันอาจจะเป็นความกังวลแค่ช่วงหนึ่งเพราะว่าไพ่ขึ้นกังวลอันนี้ก็กังวลมาหมดเลยเนาะเรื่องงานมันอาจจะมีบางเรื่องที่เราบอกว่าต้อง ปรับเปลี่ยนทัศนคติหรือว่าเราต้องคุยกับผู้คนหรือบางคนบอกว่า บางทีการทำงานกับคนหลากหลายคนมันอาจจะมีคนที่เรารู้สึกทำงานด้วยแล้วถูกจริตบางคนไม่ถูกจริตเลยอะไรเงี้ยมันเป็นคำว่าต้องปรับตัวค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะสำหรับเรื่องการเรียนการศึกษาในกรณีบางคนบอกว่าช่วงนี้ทำไม่ได้เลยหรือว่า เขาเรียกว่าบางคนบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนนะบางท่านการเรียนการสอบบางคนบอกว่าสอบไม่ผ่านเลยทำไม่ได้เลยไม่เป็นไรค่ะพลังงานขึ้นว่าทำใหม่ลองใหม่ซ้ำใหม่อีกรอบนึงอาจจะมีโอกาสผ่านในรอบอื่นๆความพยายามครั้งที่101อาจจะทำสำเร็จก็ได้อย่าเพิ่งละทิ้งในครั้งที่100นี่เป็นคติประจำใจของกิ่งฟ้าที่พูดมาตลอดหลายปีใน YouTube นะคะยังเป็นคติประจำใจกิ่งฟ้าเสมอไปและตลอดไปนะคะมันคือสัจธรรมของชีวิตค่ะบางทีบางคนอาจจะต้องพยายามหลายรอบถึงจะสำเร็จมันคือประสบการณ์ที่มันสั่งสมแต่บางทีถ้าอะไรที่รู้สึกว่ามันสุดและมันไม่ใช่และไม่เป็นไรเราเองมีความเก่งและพรสวรรค์ที่ไม่เหมือนกันฉะนั้นอย่าเพิ่งย่อท้อเท่านั้นเองกิ่งฟ้าขอกอด YouTube ก่อนบลูทูธผ่าน YouTube ตรงนี้ไปเลยนะคะว่าคุณทำได้แต่ถ้าใครมีแผนจะเรียนต่อต่างประเทศหรือว่าตอนนี้กำลังพี่เตรียมสอบหรือว่าเตรียมเดินทางไปต่างประเทศเพื่อไปเรียนต่อหรือเรียนภาษาเพิ่มอยู่ที่ไทยก็ตามช่วงนี้ดีนะคะแต่ไพ่มันขึ้นว่าการเรียนการสอบของคุณเนี่ยช่วงนี้ต้องเรียนเสริมเรียนเพิ่มเยอะหรือว่าอาจจะแปลว่าต้องไปขอความปรึกษาจากผู้รู้มากขึ้นถึงจะทำได้เพราะช่วงนี้บางคนอาจจะบอกว่ามันยากมากเลยหรือว่ามันมีความกดดันมีความเครียดมันเหมือนต้องไปขอกำลังใจหรือว่าไปขอคำปรึกษาอันไหนที่เราไม่เข้าใจต่างๆไพ่ขึ้นว่าต้องเสริมต้องเพิ่มต้อง ไปพูดคุยกับคนอื่นถึงจะได้ความหรือว่าถึงจะสำเร็จนะคะหรืออาจจะแปลว่าต้องอ่านซ้ำๆย้ำๆถึงจะได้ดีนะคะแต่ช่วงนี้ถ้าใครบอกว่าจะเรียนต่อเรียนได้ไหมมีเวลาหรือเปล่าถามตัวเองดูนิดนึงก่อนละกันนะคะถ้าเราบอกว่าเรียนเป็นคอร์สระยะสั้นไม่ว่ากันแต่ถ้าเราแบบว่าเรียนแบบหลักปริญญาต่างๆมันเรียนหลายปีแล้วต้องแบ่งเวลาชัดเจนมากๆช่วงนี้ระวังว่ามันจะไม่มีเวลาคิดพิจารณาดูอีกทีนึงแล้วกันว่าช่วงนี้เรียนแล้วดีหรออะไรเงี้ยถ้าเราพร้อมว่ากันเรียนได้แต่ถ้ารู้สึกว่าโอ้เวลาไม่ค่อยมีเลย นะคะระวังร่างกายเราจะทรุดเอาแล้วก็อาจจะแบบถัดไปก่อนประมาณนี้นะคะสำหรับการเงินค่ะ การเงินเป็นยังไงบ้าง Eight of Swords The Magician นะคะ Four of Cups Judgment Page of Swords ใช้เงินเก่งนะช่วงนี้ใช้เงินเก่ง บางคนอันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนนะ บางท่านอาจจะใช้เงินหมดไปกับความฟุ่มเฟือยสิ่งที่อาจจะไม่จำเป็น หรือว่าบางคนบอกว่าจำเป็นต้องใช้ค่ะอาจารย์ แต่คุณอาจจะซื้อของที่มันอาจจะเกินราคา หรือว่าคุณต้องเปรียบเทียบราคานิดนึงถ้าคุณจะซื้ออะไร หรือบางคนอาจบอกว่าจำเป็นต้องซื้อค่ะ แต่ช่วงนี้คุณเหมือนจะใช้จ่ายกับของที่มันค่อนข้างราคาสูงหรือหรูหราอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นได้เหมือนกัน หรือของที่แบบบางคนอาจจะบอกว่าเออไม่จำเป็นเลยสิ้นเปลืองของสุรุ่ยสุร่ายกิเลสทั้งนั้นเลยอย่างเงี้ยแต่ถ้าอะไรที่เราบอกจำเป็นต้องซื้ออ่ะก็ดูความเหมาะสมละกันไม่ว่ากัน แต่ถ้าเราซื้ออะไรที่มันไม่จำเป็นช่วงนี้แล้วมันเกินไปราคามันเกินเบอร์ไปนะคะระวังปัญหาในเรื่องการติดขัดเรื่องเงินมันจะเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าเราบอกว่าเราวางแผนอย่างดีแล้ว เราซื้อในสิ่งที่จำเป็นไม่ว่าการซื้อเลยเต็มที่นะคะ ไพ่แค่ขึ้นเตือนเฉยๆด้วยความปรารถนาดีว่าใช้เงินอย่างมีสตินะ อย่าใช้เงินเกินตัวเกินไปนะไพ่จะบอกแค่นั้นเอง แต่ช่วงนี้บางคนอาจจะหมดไปกับการแบบเลี้ยงสรรพสัตว์เลี้ยงก็ได้ หมดเงินไปกับบุตรบริวารต่างๆก็ได้ หรืออาจจะหมดเงินไปกับค่าเล่าเรียนต่างๆอันนี้ถ้ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นก็หมดได้เนาะแต่บางคนเนี่ยอาจจะกำลังเริ่มธุรกิจหรือเริ่มทำสิ่งใหม่ๆ หรือย้ายถิ่นฐาน พลังงานมันขึ้นแบบการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ มันอาจจะต้องใช้ตังค์เยอะใช้เงินเยอะแต่เดี๋ยว ผลที่เราลงมือไปอะค่ะเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองคือมันเหมือนกับว่าเราลงทุนไปกับสิ่งที่จำเป็น หรือช่วงนี้อาจจะลงทุนเริ่มต้นอะไรบางอย่างมันต้องใช้เงินก้อนโต แต่สุดท้ายเดี๋ยวมันก็จะกลับคืนมาเองนะคะเป็นกึ่งคำเตือนละกันนะคะแต่ช่วงนี้คุณกำลังเลือกกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างไพ่ขึ้นว่าเลือกเยอะๆนิดนึงเหมือนประหนึ่งว่าเราจะซื้อสิ่งนี้สมมติจะซื้อเฟอร์นิเจอร์เปรียบเทียบนิดนึงว่าที่ไหนดีที่สุดดีกว่ากันอะไรเงี้ยพลังงานมันขึ้นว่าพิจารณาเยอะขึ้นในการใช้จ่ายตังค์นิดนึงละกันนะคะ อย่าใช้เงินที่แบบเขาเรียกว่าจะเอาจุนี่แล้วก็ไม่ได้ดูเงินในกระเป๋าเลยดู limit ตัวเองนิดนึงนะคะไม่ใช่ว่า limit เกิน100นะคะคือปรับเต็มมาก max มากนะคะแล้วมาติดหนี้สินเยอะเกินไปเราชดใช้ไม่ไหวก็ระวังนิดนึงด้วยละกันด้วยความเป็นห่วงกิ่งฟ้าเลยพูดตรงๆนะคะแต่ถ้าเราเป็นมนุษย์เหนือดวงหรือว่าเรารู้แล้วโอ้มันจะต้องใช้จ่ายเยอะแน่ๆในเดือนธันวาคมนี้ เพลาลงนิดหนึ่งแค่นั้นเองสำหรับคนโสดนะคะเรามาดูเรื่องความรักคนโสดสนิทถ้าพูดตรงๆนะคะช่วงนี้เนี่ยคือกิ่งฟ้าบอกเสมอว่าช่องของกิ่งฟ้าไม่ว่าคุณเป็นชายหญิงหรือ LGBTQ ดูได้หมดเลยแต่ช่วงนี้ดวงขึ้นสำหรับ LGBTQ อาจจะเจอใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาในรูปแบบเริ่มจากความเป็นเพื่อนแล้วค่อยๆคุยกันไปแต่ถามว่าชายหญิงมีโอกาสพบรักไหมช่วงนี้มันเหมือนกับว่า ดวงชะตาของคุณอะจริงๆไม่ว่าคุณเป็นใครอะคือกิ่งฟ้ามองว่าช่วงนี้ค่อนข้างไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องเงินมากกว่านะคะตอนนี้โสดแล้วดีกว่าโสดแล้วรวยมากกว่านะคะแต่แค่ว่าแนวโน้ม LGBTQ+ เนี่ยช่วงนี้ดวงของคุณในเรื่องของความรักมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาค่อนข้างเปอร์เซ็นต์สูงมากนะคะถ้าเราไม่ปิดกั้นตัวเองด้วยนะแต่ถ้าเราปิดกั้นตัวเองไม่ได้เปิดใจขนาดนั้นมันเหมือนเป็นลักษณะของคำว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปโอเคแต่บางคนอาจจะไม่ได้มีเข้ามาเพราะว่าเราไปโฟกัสสิ่งอื่นตรงๆเลยบอกว่าช่วงนี้ถ้าเรามีคนคุยต้องเริ่มจากความเป็นเพื่อนเท่านั้นคำว่าเพื่อนหมายถึงว่าอะไรมันใช้เวลาในการคุยเริ่มจากการที่แบบเขาเรียกว่า ผูกพันใกล้ชิดกัน หรือว่าเริ่มจากการคุยบ่อยๆ อันนี้พอเป็นไปได้ในอนาคต แต่ถ้าเริ่มจีบกันรุกหนักเลย อันนี้น่ากลัวน่าจะไม่ใช่นะคะ มันจะเป็นแบบแค่ผ่านมาผ่านไปเท่านั้นสำหรับคนโสดที่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจน จะชัดเจนไหมนะคะในความสัมพันธ์ ไพ่ยังขึ้นว่ายังต้องพยายามต่อไปไพ่ขึ้นพยายามต่อไปจ้ะคุยต่อไปจ้ะเพราะไพ่ยังขึ้นว่ามันยังไม่ค่อยแน่นอนเนี่ยปลาตัวนี้พร้อมที่จะหลุดออกจากไอตัวถ้วยเสมอเลย พร้อมที่จะหลุดออกจากคัพเสมอเลยนะคะฉะนั้นเลยบอกว่าช่วงนี้มันเหมือน คุยบ้างไม่คุยบ้าง หรือว่าบางทีบางครั้งมันเหมือนกับว่ายังคุยกันมากไม่มากพอประมาณนั้นมันก็เลยยังไม่ชัดเจนสำหรับคนที่มีแฟนหรือมีคู่แล้วเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้ ช่วงนี้เนี่ยคือกิ่งฟ้ามองว่ามันไปได้เรื่อยๆแหละแต่ไพ่อะมันขึ้นว่าถ้าสมมติเบื่อกับความสัมพันธ์บางทีมันมีเบื่อบ้างบางทีเราอาจจะไม่ได้คือมันเป็นไปไม่ได้ที่แบบเอาจริงๆนะแบบรักกันทุกวันมันก็มีนะคะแต่บางทีมันก็จะมีบ้างที่แบบง้องอนกันไม่ได้รักกันมากขนาดนั้นในบางวันต้องเรียกว่าบางวันละกันนะคะช่วงนี้มันเป็นคำว่าต้องพาไปเที่ยวกันบ้างพาไปแบบเปิดไปบรรยากาศใหม่ๆอะค่ะคือพาไปท่องเที่ยวอะไรเงี้ยมันจะช่วยได้เยอะเพราะช่วงนี้พลังงานบางทีมันเบื่อเหนื่อยหน่ายหรือรู้สึกว่าต้องหาอะไรแปลกใหม่ทำอะไรเงี้ยเป็นลักษณะนี้นะคะมันจะดีขึ้นค่ะแต่พลังงานขึ้นว่าคุณของคุณพลังงานคุณไปได้เรื่อยๆแต่แค่ว่ามันมีความจืดชืดในความสัมพันธ์นิดหนึ่งต้องเติมความหวานนิดหนึ่งนะคะประมาณนี้แค่นั้นเองค่ะโชคดีนะคะคือไม่ได้มีเรื่องทะเลาะกันแต่คือบางทีมันจืดชืดไปนิดนึงนะคะมันอาจจะต้องกระชับความสัมพันธ์กันนิดนึงพาไปเที่ยวพาไปแบบเปลี่ยนบรรยากาศต่างๆก็ดีขึ้นค่ะเดี๋ยวก็ดีขึ้นสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงไปได้เรื่อยๆค่ะช่วงนี้นะคะแต่ช่วงนี้มันเหมือนกับว่าบางคนไปโฟกัสที่งานของตัวเองหรือบุตรลูกหรือไปโฟกัสสิ่งอื่นมากๆมันเลยทำให้บางทีบางครั้งความสัมพันธ์คำว่าสามีภรรยามันอาจจะน้อยลงฉะนั้นกระชับความสัมพันธ์กันนิดนึงด้วยแล้วกันคล้ายๆคนที่มีแฟนอะเติมความหวานนิดนึงจ้ะ สำหรับเรื่องสุขภาพนะคะระวังนะคะในเรื่องของ บริเวณหน้านะคะหรือว่าบางคนอาจจะบอกว่าช่วงนี้มีคำหัตถการศัลยกรรมก็เลือกแพทย์หรือโรงพยาบาลหรือคลินิกที่ไว้ใจได้นิดนึงด้วยละกันดูดีๆนะคะแล้วก็ระวังน้ำหนักขึ้นนะคะจากการแบบบางคนอาจจะดื่มหรือว่ากินเลี้ยงสังสรรค์เยอะหรือว่าอาจจะแปลว่าช่วงนี้นี่ enjoy eating นิดนึงนะคะระวังพวกไขมันในเส้นเลือดหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับ พวกเหมือนการกินนะคะการบริโภคแต่ก็ระวังในเรื่องของคำว่าท้องผูกได้ด้วยหรือว่าบางคนอาจจะท้องเสียไปเลยเกี่ยวกับบริเวณในเรื่องของอาหารการกินต่างๆหรือการบริโภคหรือแม้กระทั่งลำไส้นะคะหรือว่า หลักๆเลยจริงๆอ่ะกิ่งฟ้าอยากให้คุณเองระมัดระวังในเรื่องของทุกอย่างที่เป็นของที่ไขมันของแสลงอะไรพวกนี้หรือของที่แบบสุกๆดิบๆอะค่ะระวังนิดหนึ่งนะคะในช่วงนี้นะ นอกนั้นปกติดีนะคะถัดไปในเรื่องของการทำบุญกิ่งฟ้าจะบอกเสมอนะคะก็ยังพูดเหมือนเดิมนะทำกับคนที่มีพระคุณก่อนบางคนอาจจะเป็นพ่อแม่บางคนเป็นพ่อแม่บุญธรรมบางคนเป็นพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายคนที่ดีกับเรา สุดท้ายแล้วอย่าลืมดีกับพวกเขากลับด้วยแต่ทุกอย่างก็ต้องทำเท่าที่เราไหวเพราะแต่ละคนเจอไม่เหมือนกันแต่กิ่งฟ้ามองว่าถ้าใครดีกับเราให้ดีกลับให้เต็มที่เท่านั้นเองนะคะถัดไปทำบุญนอกบ้านทำกับอะไรดีการทำบุญจริงๆทำได้ทุกรูปแบบแล้วแต่เราเลยไม่ได้จำกัดนะแต่กิ่งฟ้าแค่จะดูให้เฉยว่าเจาะจงนะคะถ้าจะทำตามก็ทำได้นะคะในเดือนนี้ทำกับอะไรดี พลังงานนะคะหลักๆเลยจริงๆอ่ะตรงๆเลยนะมันเป็นการนั่งสมาธิการสวดมนต์มากกว่าแต่ถ้าจะทำบุญรูปแบบอื่นคุณก็ทำได้เลยบริจาคตังค์นู่นนี่นั่นก็แล้วแต่คุณแต่หลักๆอยากให้คุณนั่งสมาธิวันละ 5 ถึง 10 นาทีถ้าทำได้ดวงชะตาของคุณจะดีขึ้น นะคะและการสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอเสริมพระคาถาเงินล้าน 9 ถึง 30 จบหรือมากกว่านั้นได้จะยิ่งดีต่อตัวคุณนะคะมันจะเป็นการปัดเป่าสิ่งที่มันไม่ดีหรืออุปสรรคปัญหาออกไปนะคะแล้วก็การกรวดน้ำการแผ่เมตตาก็สำคัญด้วยเช่นเดียวกันถ้าใครทำคนนั้นได้ก็อนุโมทนาบุญด้วยแล้วกันนะคะนอกนั้นไม่มีอะไรแล้วค่ะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญนะคะทำอะไรก็สำเร็จดังใจหวังแต่อย่าลืมนะคะลงมือทำแล้วก็ตั้งใจแล้วก็หาเวลาพักผ่อนด้วยนะคะไม่ใช่ว่าทำงานอะไรที่แบบ overload หรือมากเกินไปทุกอย่างต้อง balance ให้ดีค่ะไม่มากไม่น้อยเกินไปเดินทางสายกลางแล้วจะดีสำหรับตัวคุณมากๆนะคะก็ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงนี้สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวเองนะคะขอบคุณมากที่สนับสนุนการเลยเพื่อกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้นะคะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ